ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ การใช้บริการรับหิ้วครั้งแรกของผมนะครับผม ใครที่ติดตามช่องของผมมาพักหนึ่งนะครับ น่าจะพอทราบบ้างว่าผมเนี่ยเป็นนักอ่านรุ่นเก่าที่ห่างหายจาก วงการนี้มาค่อนข้างนานนะครับผมแล้วพอกลับเข้ามาเนี่ยก็มีอะไรที่ เซอร์ไพรส์ผมหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ซื้อโปสการ์ดนะครับแถมหนังสือนะครับซื้อแฟ้มแถมหนังสือนะครับผมแล้วก็ มีอาชีพใหม่ขึ้นมานะครับที่ผม ตอนนั้นนะผมไม่เคยเจอผมไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังนะครับก็คืออาชีพ นักเก็งราคานะครับก็ มีวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นสร้างตัวหลายๆคนนะครับก็ยึดมาทำอาชีพนี้กันนะครับไม่ว่าจะแบบ เขาก็จะมีการวิเคราะห์นะครับว่าเรื่องไหนบ้างนะครับที่อนาคตนะครับจะมีราคาสูงนะครับเขาจะซื้อมาเก็บไว้นะครับแล้วมาขายต่อในมาปล่อยของในช่วงนั้นนะครับผมและอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งรู้ว่ามีก็คือ อาชีพนักหิ้วนะครับ นักหิ้วเนี่ยเขาก็จะ ไปซื้อหนังสือนะครับที่เราต้องการนะครับเราไม่มีโอกาสได้เดินเลือกซื้อนะหรือไม่สามารถสั่งทางออนไลน์ได้นะครับเขาก็จะไป ซื้อมาให้เรานะครับโดยคิดค่าหิ้วเล่มละ5 บาท10 บาทหรือแม้กระทั่ง50 บาทก็ว่าไปนะครับตามแต่สถานการณ์เนาะ เหตุผลที่ผมใช้บริการนี้นะครับเพราะว่า งานหนังสือที่ผมไปล่าสุดเนี่ยมีค่ายค่ายหนึ่งครับค่ายใบเขียวเนี่ยผมไม่สามารถไม่ใช่ไม่สามารถเข้าไปได้เลย คือไม่อยากเข้าไปนะครับคนมันเยอะมากเลยนะครับผมมันคือเข้าไปนี่มันเหมือนสงครามครับมันเหมือนสงคราม การต่อสู้นะครับแล้วก็สงครามไวรัสนะครับผมแต่ว่า ในช่วงวิกฤตเนี่ยมันก็มีอาชีพเนี้ยอาชีพนักหิ้วเนี่ยเป็นเหมือนผู้กล้านะครับที่เข้าไปฝ่าดง ตรงนั้นนะครับฝ่าดงไวรัสตรงนั้นเนี่ยเพื่อที่จะ ซื้อหนังสือนะครับมาให้เรานะครับก็ ผมไม่ได้มองว่า เขาได้รายได้เยอะแค่ไหนนะครับผมมองแค่ว่าเขาอะ ผมอะคุ้มค่าแค่ไหนในการจ่ายเงินตรงนั้นไปนะครับอย่างที่ผมใช้บริการรายเนี้ยคือเขาคิดค่าหิ้วเล่มละ10 บาทนะครับผมผมก็ว่าโอเคนะ10 บาทก็ ดีกว่าที่ผมต้องไปเสี่ยงเนาะ สาธยายมาซะเยอะเลยเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมัน เขาห่อมาแบบไหนนะครับผมสั่งมาได้ทั้งหมดคือสั่งไปหลายเล่มแหละแต่ได้ประมาณ12เล่มนะครับเขาคิดค่าส่งอยู่ที่50 บาทนะครับแล้วค่าหิ้วเล่มละ10 บาทนะครับ จากราคาปก แล้วก็ค่าหนังสือเนี่ยคือราคาปกนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าเขา ห่อมาให้ดีหรือเปล่านะครับ มันก็แล้วแต่นักหิ้วนะครับ แล้วแต่คนนะครับ บางคนเขาก็ห่อมาดีนะครับผม บางคนเขาก็ แต่ผมเชื่อว่าเขาห่อมาดีทุกคนแหละ แต่ผมเคยซื้อ มังงะมือสองนะครับผม แล้วแกะออกมาเนี่ย เจอขนแมวนะครับผม เจอขนแมวก็ยังดีนะครับ ดีกว่าเจอขนอย่างอื่นนะครับ คุณคิดดู ไม่ใช่ว่าแกะออกมาเจอขนอื่นแล้วแบบ ทำไมเหมือนของเราเลย แต่เอ๊ะ เพิ่งแกะเมื่อกี้มันไม่น่าจะไปอยู่ในซีลได้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ น่า นี่ครับ เขาก็บับเบิ้ลมาอย่างดีเลยนะครับ สองเลย เขียนชื่อผมมาให้ด้วยนะครับ สุดยอดนะครับผม เขียนชื่อผมมาให้ด้วย น่าจะ 2-3 ชั้นอยู่นะครับ เฮ้ย เขียนโน้ตมาให้ อ๋อ น่าจะเป็นโน้ต เล่มนะครับ ก็ในงานหนังสือของค่ายนี้ก็จะมี ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ตั้งใจไปซื้อนะครับ แล้วก็มีนักหิ้วนะครับ อาชีพนักหิ้วที่เขาตั้งใจไป ฝ่าฟันสงครามนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีนักโก่งนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่นักเก็งเลย นักเก็งราคานะครับผม เขาก็จะสถิตอยู่แถวนั้นนะครับผม สถิตอยู่ตามมุมนู่นมุมนี้นะครับ หรือแม้แต่ กางเต็นท์อยู่ในนอนอยู่ในนั้นนะครับผม ตอนแรก หลายๆท่านแซวนะครับว่า เอ๊ะ เขาอยู่ทั้งวันเลย เขาเป็นพนักงานหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ขำๆนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นอาชีพที่สุจริตทั้งนั้นนะครับผม แต่ว่าผมไม่สนับสนุน <laughs> ก็ พอใจกับตรงนี้มากกว่านะครับ ได้ก็โอเค ไม่ได้ก็เดี๋ยววันหลังก็คงมีมาเติมให้ใหม่เนาะ นี่ครับ เรื่องที่ผมสั่งไปก็มีเรื่องนี้ ชึบ นี่ครับ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ เที่ยวทั่วแคว้นแดนอสูรนะครับ เล่ม1ถึงเล่ม7นะครับ ก็ได้มาในราคาปกนะครับ 90 บาท บวกอีก10 บาทนะครับ ก็เป็นเล่มละ100นะครับผมก็ ถือว่าโอเค ไม่สาหัสเท่าไหร่ครับ แล้วก็ ผมสั่ง ยาก จริงหนอรักแท้ของโอตาคุไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับ วันนั้นของหมดนะครับ ก็เสียดายนะครับผม เสียดายจริงๆ มาดูถุงนี้กันนะครับ ว่ามีอะไร ชื่อ ก็จะมีเรื่องนี้นะครับ ที่เป็นกระแสอย่างมากเลยครับ แล้วก็คนนี่เข้าไปในงานเนี่ยก็หลายๆท่านก็คงจะเพื่อที่จะไปซื้อเรื่องนี้กันนะครับ นั่นคือ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นะครับ ผมได้มาแค่ 1-5 นะครับ เล่ม 6 กับเล่ม 7 นี่ขาดนะครับ ใครที่โชคดีได้ครบก็โชคดีจริงๆครับ แล้วก็เรื่องนี้ครับ ห้วงเหวลึก ของเด็กหนุ่มนะครับผม ทั้งหมดก็ 7 บวก 6 เป็น 13 นะครับ 13 เล่มนะครับค่าส่ง 50 บาทก็ถือว่า ไม่แพงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ ยังไม่เคยใช้บริการนะครับ หรือเคยใช้บริการแล้ว ก็ลองแสดงความคิดเห็นมานะครับว่า คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ